รู้ไหมครับทำไม Honda Big Bike ในตระกูล Adventure ที่ประกอบไปด้วย Africa Twin XADV และ NC750X ถึงสามารถให้ผู้ขับขี่พร้อมลุย ขยี้ได้ในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจุดหมายจะท้าทายขนาดไหน Honda Big Bike ก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่พร้อมลุยไปในทุกการผจญภัยนั่นเองครับ แต่เทคโนโลยีเหล่านั้นจะคืออะไร และจะเทพขนาดนั้นจริงไหม เราไปชมกันเลยครับ กับรายการ No End No Edge ลุยให้สุดที่ ขยี้ให้สุดทาง มาเริ่มกันที่ HondaDCT Dual Clutch Transmission เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะของรถ Honda Big Bike โดย Honda DCT คือระบบส่งกำลังแบบคลัตช์คู่ ที่ทำให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสถึงอัตราเร่งแบบแรงต่อเนื่อง การต่อเกียร์ลื่นไหล ไม่เหมือนการเปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดา ส่งผลให้การขับขี่นั้นสนุกและง่ายขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญยังทำให้หมดปัญหาอาการเครื่องกระตุกดับ จนต้องสตาร์ทใหม่ขณะขับขึ้นเนินชันอีกด้วยครับสำหรับรุ่นรถของ Honda Big Bike ที่มีเทคโนโลยี Honda DCT ในปัจจุบันนั้น ประกอบด้วย Africa Twin XADV NC750X ซึ่งเทคโนโลยี Honda DCT ที่ติดตั้งอยู่ ก็จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพการขับขี่อย่างสูงสุด เป็นผลให้ผู้ขับขี่สามารถพุ่งความสนใจไปที่ถนนได้ โดยไม่ต้องคอยกังวลกับการเปลี่ยนเกียร์ทำให้ผู้ขับขี่สามารถสนุกในทุกการขับขี่ และเพลิดเพลินกับวิวระหว่างทางได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เป็นไฮไลท์ไม่แพ้กันก็คือ Honda Smartphone Voice Control System ที่จะทำให้มั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยระบบสั่งการด้วยเสียง เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธและแอปพลิเคชันของ Honda นำทางแผนที่ด้วยเสียง พร้อมรับโทรศัพท์และฟังเพลงได้ โดยคุณไม่ต้องละสายตาจากถนน พร้อมลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ สำหรับ Africa Twin รองรับระบบ Apple CarPlay RidingMode ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดให้เหมาะกับการขับขี่และสภาพเส้นทาง 1. Tour Mode โหมดนี้เหมาะกับใช้สำหรับการเดินทางไกล หรือการเดินทางที่มีผู้โดยสารและสัมภาระด้านหลัง 2. Urban Mode เหมาะกับการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางที่มีการขนสัมภาระเล็กน้อย 3. Gravel Mode ใช้สำหรับทางลูกรัง ทางฝุ่น กรวด หรือสภาพถนนขรุขระเล็กน้อย ที่มีเฉพาะรุ่น Africa Twin และ XADV 4. Off-Road Mode เหมาะสำหรับลุยสภาพถนนขรุขระมาก ทางหิน หรือทางที่ต้องการการควบคุมการทรงตัวที่ดีขึ้น 5. User Mode สามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะชอบทางเรียบ หรือชอบทางลุย โหมดนี้ก็ตอบโจทย์ความเป็นคุณ เทคโนโลยีทั้ง Honda DCT Honda Smart Voice Control รวมถึง RidingMode จะช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจ เพลิดเพลิน และตื่นเต้นกับทุกการผจญภัย เพราะทุกการเดินทางความประทับใจไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเพียงอย่างเดียว แต่ประสบการณ์ที่แตกต่างระหว่างการเดินทางต่างหาก ที่จะทำให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสกับความประทับใจที่ยากจะลืม สำหรับท่านไหนที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Honda Big Wing ทั่วประเทศใกล้บ้านท่าน No End No Edge ลุยให้สุดที่ ขยี้ให้สุดทาง